โดนมันโดน มันโดนโอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ไม่ ตอนนี้มันสลบนี่ละโอเค ตีมันตีมัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เพื่อนจะมาหาเรามาหาเราเพื่อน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  เพื่อนโอ้โหโอเค มาสลบแล้วสลบแล้ว ตีมันเพื่อนตีมันตีมันตีมันโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 แล้ว โอ้บ้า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 โอ้โห โอ้โหเข้าไปในห้องครัว เรียบร้อยเพื่อน ตีตีตี โอ้โหเพื่อนห่วงแต่พิซซ่าเพื่อนก็ห่วงแต่พิซซ่า กำลังตายแล้ว พอพิซซ่า โหมามามาเพื่อนตีกันเพื่อนเพื่อนตีกันเพื่อนตีกัน มันจะตายแล้วโอ้โห ผมจะตายแล้วโอเคสักหน่อย โอเค วินหัวยังโอเควินหัวแล้ว ตายซะ ไอ้พวกโจร โอ้โหตายตายติดบั๊กเลย โอ้ อาชีพเบนด้วยเราฆ่ามันได้ โอเค ได้พิซซ่ามา โหเป็นบ้านใหม่ที่ แบบไม่น่ามาสุด สุดๆอะ ไปไหนอะ อ้าว อ้าว ไม่รู้อะรหัสอะไรไม่รู้ไม่รู้จริงๆ อ๋อรู้แล้ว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  ในห้องอะไรคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่อะ
เสียงไอ้เรา ของพี่กวางใช่ไหม
อ้าว
ของผู้ใดเนี่ยสองร้อย
เป็นอะไรเนี่ย อ๋อมีอ่านบท ไม่ ไม่ ไม่นะเพื่อน แป๊บนึงเพื่อน ตอนนี้คืออยู่ใน แบบมันเช้าไป โอ้โห น้ำตาไหล โอ้รู้เลือดซื้อเลือดทุ่มไม่เต็มใจอะ อะไรอะ อะไรอะ โทษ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 สัญญาณนะ เอา อะไร อะไร อ๋อ เขาต้องลงไปดูแน่ๆแหละ เราต้องลงไปรูนั้นแน่เลยอะ ไอ้ท่อน้ำน้ำเสียน้ำเน่า มันจะเอาแบตเตอรี่ มีคนตามมาผมไหมนะเอ้า โอเคเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อน ตอนนี้คือเราไม่มีเวลามากเพื่อน รีบลงรีบลงแล้วก็รีบไป ลงมาเพื่อนลงมา โอเค ลงมาคนเดียวด้วย โอเคเพื่อน มาแล้วสินะ ออบบี้เหรอ ออบบี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย น้ำน้ำเขียว ทำฮะทำไมต่อ มามาเยอะโห หน้าเพื่อนก็ไม่เท่าเราอะ มีรอยม่วงเลย อะไรอะโอเคครับมาเลย เรารู้แล้วตามมาเพื่อน ไปไหนโอเคเพื่อนตามมาอยู่ โอ้ยโอ้ไม่ไม่ ไม่นะ ไม่นะเพื่อน ไม่ ตัวเราก็เช่นกัน ดูสิเราจะได้อะไร นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ อ้าว จบ จบแล้ว อ่าจบจบจบแค่นี้ละ เอาละครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับผม